สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ก็ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งนะครับ โดยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงพักเบรกฟุตบอลนะครับ เนื่องจากผลกระทบของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงหาเรื่องที่น่าสนใจให้เพื่อนๆที่ติดตามได้รับฟังกัน โดยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิดีโอการเต้นรณรงค์วิธีป้องกันโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ของทาง BTS ได้นำเสนอมานะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจกันเรื่องหนึ่งนะครับ โดยมาดูกันว่าชาวต่างชาติได้เห็นวิดีโอนี้แล้วจะมีความรู้สึกกันอย่างไร มาฟังกันเลยครับ มาฟังกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ นี่คือ K-ป๊อป ในแบบที่ฉันอยากจะเห็น วงนี้ชื่อว่า Corona Virus Girl ความคิดเห็นต่อมานะครับ ประเทศไทยมีความสามารถในการทำให้ทุกสิ่งดูสวยงาม รวมถึงการประชาสัมพันธ์ด้านสุขอนามัยเรื่องโควิด สิบเก้า ทำได้ดี ความคิดเห็นต่อมานะครับ ทุกอย่างมันออกมาได้สวยงามมากจากอินเดีย ความคิดเห็นต่อมา ฉันรัก BTS ไทยมากกว่าเกาหลี ต่อมา วิดีโอนี้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็จะพูดในเชิงสาระสักหน่อย จุดอ่อนของไวรัสโควิด สิบเก้า คือการไม่สามารถแพร่กระจายในสภาพอากาศที่ร้อนได้ อย่างในประเทศไทย ดังนั้นประเทศไทยอาจเป็นประเทศหนึ่งที่ปลอดภัยที่สุดในโลกจากโรคนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็จะพูดในเชิงตลกสักหน่อยนึง เพลงนี้จะต้องหยุดไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะครับ วิดีโอนี้เป็นประโยชน์มากๆในเวลานี้ ขอบคุณมากที่ทำมันออกมาได้ดี ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาให้ความคิดเห็นว่า สาวประเภทสองกับการเต้นที่สวยสะแดว มีให้เห็นแค่ในประเทศไทยเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขากล่าวเพียงสั้นๆว่า ฉันรักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขากล่าวว่า ฉันรักวิดีโอนี้ ฉันต้องการให้คนที่เต้นในวิดีโอนี้ได้เป็น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นที่สาม ความคิดเห็นนี้เขามากล่าวไว้ว่า นี่เป็นการขายทัวร์ไวรัสโควิด สิบเก้า ในการเที่ยวประเทศไทย ทัวร์ลดราคาเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขามากล่าวไว้ว่า ประเทศไทยยังคงเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกับที่ประเทศมาเลของฉัน เนื่องจากในฤดูร้อนมันจะร้อนสุดๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ โอ้ นี่มันผลข้างเคียงใหม่ที่เกิดจากไวรัสโควิด สิบเก้า ช่างน่ากลัวจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขากล่าวไว้ว่าวิดีโอนี้มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เหมือนจะมีประสบการณ์ในการมาท่องเที่ยวประเทศไทย เขาเลยกล่าวไว้ว่า ฉันเคยมาเที่ยวประเทศไทย สองสัปดาห์ที่แล้ว เป็นประเทศที่น่ารักมาก คนไทยใจดีและมีอาหารที่อร่อย ที่สำคัญ ฉันไม่ติดไวรัสโคโรนา ความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาให้ความคิดเห็นว่า เราไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยก็ได้สิ แบบในวิดีโอนี้ เพราะมันไม่มีหลักฐานไหน แสดงให้เห็นว่าการใส่หน้ากากแล้วจะปลอดภัยจากโรคนี้ ความคิดเห็นต่อมา ไม่แปลกใจเกี่ยวกับวิดีโอนี้ เพราะคนไทยนั้นทำมันออกมาได้ดีเสมอ ความคิดเห็นต่อมานะครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ฉันทึ่งไปเลย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ เขากล่าวไว้ว่าวิดีโอนี้ดูแล้วเพลิน และมีประโยชน์มากในตอนนี้